สลามัดค่ะ ผ้าทอสีสันฉูดฉาดตาที่เราเห็นอยู่นี้ เรียกว่าผ้าทอลายจวนตานี นอกเหนือไปจากความสวยงามที่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยตาแล้ว นี่คือสิ่งที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์อันโดดเด่นของศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่น ปัตตานีแท้ๆ ที่สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่ลายจวนตานี หรือผ้าลีมา ถือเป็นผ้าทอจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ที่สะท้อนตัวตนพื้นถิ่นปัตตานีได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จวนหรือจูวา ลายถักทอที่ปรากฏบนผืนผ้าที่กั้นระหว่างตัวผ้าและหัวผ้า จวนจึงเป็นดั่งตราประทับ ที่บ่งบอกว่าผ้าที่ผลิตจากเมืองปัตตานีเท่านั้น และกลายเป็นที่มาของการเรียกขานกันติดปากว่า ผ้าทอลายจวนตานีค่ะ ความโดดเด่นอันเป็นที่ต้องตาต้องใจแก่ผู้สวมใส่ผ้าทอลายจวนตานี คือผ้าแต่ละผืนจะมีห้าสี เรียกว่าลีมา หรือไกลีมา นอกจากนี้ตัวผ้าและหัวผ้าจะมีสีตัดกัน
ก็ได้มีการเล่าสืบทอดต่อกันมานะว่าประมาณรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็มีการติดต่อซื้อขายกันระหว่างพ่อค้านะก็จะมีพวกจีนมาเลอินโดนีเซียนะคะมีการเอาไหมนี่มาขายกันที่นี่ก็มีการถ่ายทอดลวดลายต่างๆนะที่เรารับอิทธิพลมันมานั่นคือเป็นผ้าของอินโดนีเซียในลักษณะสีแต่ว่าลวดลายของจวนตานีนี้ก็จะเป็นเป็นผ้าไทยคล้ายกับผ้าทางบุรีรัมย์เหมือน
วันนี้กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองภาคใต้ลายจวนตานี ตำบลทรายขาว อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ได้รับเครื่องหมายตรานกยูงพระราชทาน คือนกยูงสีทอง Royal Thai Silk และนกยูงสีน้ำเงิน Classic Thai Silk ซึ่งนอกจากจะเป็นความภาคภูมิใจที่สุดสำหรับสมาชิกทุกคนแล้ว ยังเป็นการแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของผู้คนในท้องถิ่นที่มาร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมให้ลูกหลาน เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าความแตกต่างกันในเรื่องเชื้อชาติและศาสนาไม่ใช่เรื่องสำคัญไปกว่าการเป็นชาติเดียวกัน ผ้าหนึ่งผืนแต่แฝงไปด้วยสีสันอันหลากหลายทางศิลปะ เหมือนจะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าดินแดนแห่งนี้คือศูนย์รวมของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติมาช้านาน และมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร จนต้องจารึกไว้ด้วยความงามแห่งจวนตานี ทุกศาสนา ทุกชาติพันธุ์ ทุกภูมิภาค บนผืนแผ่นดินไทย รวมใจเป็นหนึ่งเดียว